ถ้าเป็นกล้าพันธุ์ถ้าเป็นต้นพันธุ์นะครับ ต้นละเจ็ดบาทนะครับ
พอมาไปตั้ง
แต่ถ้าเป็นกระถางเนี่ยกระถางละ
สามสิบบาท
กระถางละสามสิบบาทนะครับ ใครสนใจนะครับ สนใจที่จะ
ยกไปปลูกสามารถยกไปตั้ง
เอาไปปลูกนะครับ นะฮะ ถ้าเป็นแบบถุงนี่คือยี่สิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวชิมให้ดูสักลูกหนึ่งนะครับ พอดีผมเป็นคนชอบกินมะเขือเทศอยู่แล้วครับ นี่นะครับ
ชุดไปในร้านเลย
อืม หวานครับ หวานกรอบ นะต้นละสามสิบบาทนะครับ นะใครสนใจนะฮะต้องการไปปลูกนะติดต่อเข้ามาได้นะครับ โอเคสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะจะพาทุกท่านนะฮะมาดูไอ้ ไอ้โรงเรือนนะฮะผลิตพืช ผักปลอดสารพิษนะครับ ใช้ระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้จะเป็นใน จะเป็นในโรงที่ปลูกไอ้มะเขือเทศราชินีนะครับ นี่นะครับจะมีประมาณสองสามโรงนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะโรงที่ว่าตอนนี้ผลผลิตที่ยังยังพอเก็บได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ ติดตามดูกันนะครับ ฮะตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ก็มีนะฮะตรงนี้ก็มีผลผลิตนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโรงที่ผลผลิตเยอะๆนะครับ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือ
ผสม องุ่นแล้วก็ตรงนี้องุ่นบ่ออก ถ้ามันจะส้มก็ไปลง
อ๋อนะฮะโรงนี้นะฮะปลูกตรงนี้จะเป็น จะไม่เป็นองุ่นนะครับ
องุ่น แต่ตอนนี้เขาบอก
เป็นองุ่น
องุ่นจะมาออก
องุ่นยังไม่ให้ยังไม่ให้ผลผลิตนะครับ ตอนนี้ก็เลยก็เลยปลูกไอ้นี่เพิ่มนะฮะปลูกไอ้มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศที่ปลูกก็คือมะเขือเทศราชินีนะครับ ปกติผลผลิตมันได้อะไรครับนี่ ไอ้
อ๋อถ้ามันออกช่วงที่มันออกแต่มันก็คงจะได้วันหนึ่งก็ ห้าหกโล
วันหนึ่งประมาณห้าถึงหกโลนะครับ ราคาขายส่งอยู่ที่หกสิบบาทนะครับ ส่วนราคาขายปลีกที่นี่นะถ้าคนมาซื้อนะครับ ขายที่แปดสิบบาทนะครับ ตรงนี้นะครับ พิกัดอยู่ที่ บ้านกว้านนะครับหมู่ในในหมู่สามนะครับตำบลดงเจนนะครับอำเภอ ภูกามยาวจังหวัดพะเยานะครับสวนนี้เป็นสวนของพ่อหลวงนงนะครับ คำว่าพ่อหลวงเนี่ยคือภาษาเหนือก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ นะฮะ ภาษาเหนือเราพ่อหลวงนงนะครับ เนี่ยตรงนี้นะฮะ
เขาเขาไปดูพุ่นกำลังเริ่มออกนะ
อ่าตรงนี้คือเพิ่งเพิ่งปลูกนะครับ ยัง เอ่อยังไม่ให้ผลผลิตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโรงที่ว่า
เริ่ม
สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับไป นี่นะครับโรงนี้นะครับ เป็นโรงที่ว่ามีผลผลิตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวพ่อหลวงนงจะเป็นคนพาไปนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยฮะเยอะเลยนะครับ โอ้นะฮะ มะเขือมะเขือเทศราชินีนะครับเวลา กินสดๆก็อร่อยนะครับ อืมสุดยอดเลย อืมกินสดๆได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้คือมันเป็นเป็นมันปลอดปลอดสารพิษนะครับ อืม ปกติตรงนี้นี่คือเอ่อปกติมันใช้เวลา นานแค่ไหนถึงจะให้ให้ให้ผลผลิตครับ
ประมาณสองเดือน
ประมาณสองเดือนนะฮะเวลาปลูกสองเดือนนะฮะเนี่ยเวลาปลูกนี่เราปลูกใส่กระถางนะครับ ปลูกใส่กระถางแล้วก็ใช้ไอ้ ไอ้เชือกนะฮะขึงขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้
พยุงต้นมัน
ต้นมันไม่ตกดินนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะดูนะฮะดูข้างในนะครับโอ้โหนะฮะ ออกสวยงามเลยนะครับนี่ครับ นะสนใจนะครับสนใจนะฮะจะกินนะครับมาได้เลยนะครับ กิโลละแปดสิบบาทนะครับ ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อพันธุ์นี่มาจากไหนนะครับ
อ๋อสั่งซื้อจากลำพูนเชียงใหม่ของ
อ๋อพันธุ์นี่มาจากลำพูนนะครับ
เชียงใหม่ของ
น้ำได้ใช้ระบบเป็นระบบน้ำหยดนะครับเนี่ยฮะจุดสังเกตดูจากท่อนะครับ นะฮะมีท่อมาแล้วก็จะมีน้ำหยดมีน้ำนะฮะลงมาหาทุกต้นเลยนะครับ นี่คือให้ผลผลิตประมาณกี่เดือนครับ เขาเก็บได้ประมาณสักสักเอกี่กี่กี่รุ่น
โอ้ครับครับ โอ้ได้หลายรุ่นอยู่หลายเดือนอยู่
หลายเดือนอยู่
ครับ
เสร็จแล้วท่านี่ก็ต้องอย่างเดียวก็คือต้องปลูกโละแล้วปลูกใหม่
ปีนึงก็ประมาณเข้า ครับ โลเราปลูกใหม่
อืม โทษถ้าไปกรุงเทพเป็นราคาแป้งเนี่ยนะพวกนี้นะ กรุงเทพกิโลเป็นร้อยเหมือนกัน อ๋อมันต้องนี่นี่แหละ ต้องดูแลเหมือนดูแลอย่างดีเลยล่ะ
เราต้องดูแลมัน
นี่นะฮะอือนะฮะช่อหนึ่งนะฮะออกลูกนะครับเป็นสิบเลยนะครับ นี่นะฮะ ช่อหนึ่งเอาลูกเป็นสิบเลยนะครับเดี๋ยวละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดินดูให้ทั่วนะครับ เออเนี่ยขายเออปลูกมาหลายปีแล้วก็มะเขือ
เขาเริ่มปลูกมาได้เก็บสองปีปีนี้ละ
อ๋อ
เขามีกล้า ถ้าไปสนใจจะสั่งกล้าก็ได้เขาจะพ่อห้องเราแต่
อ๋อ เราสามารถเพาะแต่ตอนนี้เขาสามารถเพาะกล้าเอง อ่า
พ่อกล้าเองได้
อ่าใครใครสนใจอยากจะปลูกนะครับทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ตรงใต้คลิปนะครับ ใครสนใจกล้าพันธุ์ที่จะเอาไปปลูกนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับกล้าพันธุ์ขายจะได้ครับ
กล้าพันถ้าเขา ลงไอ้นั่นกล้าประมาณเจ็ดบาทไอ้น้องแปลกน้อยไอ้นั่น
ฮะ ต้นต้นละเจ็ดบาท
กล้าน้อยก็
อ่าต้นต้นละเจ็ดบาทคือพ่อมพ่อมเดี๋ยวเอาไปปลูกเลย
พร้อมปลูก แต่ถ้าเขาอยากเอาเป็นกระถางที่กระถางละ
อ๋อ อ๋อ
สามสิบบาท
อ๋อถ้าเป็นกล้าพันธุ์ถ้าเป็นต้นพันธุ์นะครับต้นละเจ็ดบาทนะครับ
พอมาไปตั้ง
อ่าแต่ถ้าเป็นกระถางเนี่ยกระถางละ
สามสิบบาท
กระถางละสามสิบบาทนะครับใครสนใจนะครับสนใจที่จะเอาไปปลูกนะครับ
ยกไปปลูกสามารถยกไปตั้งแล้วก็
นะฮะ อ่า
ลงใส่ได้จีได้เลย
ที่จริงมันปลูกไอ้นี่มันต้องแสงลำไรก็ได้เหมือนกันกะ
ได้แต่ว่ามันจะโดนล้มโดน
อ๋อ
อะไรอย่าง
นะสนใจทักมาได้นะครับถ้าเป็นกระถางนี้ฮะสามสิบบาทนะฮะเราสามารถที่จะเอาไป เอาไปปลูกไว้เออเอาไปไว้ที่บ้านเราได้เลยนะครับ
แบบนี้สองห้าบาท แต่แบบใส่ถุงนี่เขาเอาไป
ถ้าเป็นแบบถุงนะครับถ้าเป็นแบบถุงนี่คือยี่สิบห้าบาทนะครับ โอ้นี่กิ่งฮักเนาะ ฮักเนาะเป็นยังไงเนี่ย ถ้าเป็นกระถางสามสิบบาทถ้าเป็นแบบถุงนี่ ยี่สิบห้าบาทนะครับพร้อมที่จะเอาไปปลูกได้เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณสองเดือน
อืมเดือนครึ่ง
เดือนหรือสองเดือนนี่ก็ให้ผลผลิตได้เลยครับ นี่เป็นอ๋อเป็นหนอน
รับรองปลอดสารแน่นอนครับเนาะ
เป็นหนอนไง
ครับ เป็นหนอน
อันนี้คือเป็นศัตรูศัตรูพืช
เขามาแก้ยาอยู่แล้วไง
อ่าตรงนี้คือตรงนี้เป็นออร์แกนิกนะครับ เพียงแต่ว่าคือเราคือเหมือนจะกางมุ้งให้นะฮะ โอ้เนี่ยนะฮะนี่ต้นทุน ยี่สิบห้าบาทนะฮะ ดูนะครับดูนะฮะดูผลผลิตนะครับนี่คือลูกที่ยัง ยังไม่สุกนะครับ เนี่ยไปดูนะฮะรอบๆนะถึงโน่นเลยนะครับ ตรงนี้มีมีทั้งหมดกี่ต้นเนี่ยครับ
โอ้ เยอะอยู่
เป็ดเกินร้อยเนาะ
เกิน ประมาณสองสามร้อยต้น
นะตรงนี้คือเฉพาะตรงนี้ประมาณสองถึงสามร้อยต้นนะครับเก็บผลผลิตได้วันละประมาณ วันละประมาณห้าถึงหกโล
สามโล ห้าถึงหกโลถ้าถ้ารวมโลมุดนี่ประมาณห้าหกโล
นะ ห้าถึงหกโลนะครับขายส่งโลละหกสิบบาทขายปลีกโลละแปดสิบบาทนะครับ ถือว่ารายได้ รายได้ดีดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูสักลูกหนึ่ง
อืม สุก
เดี๋ยวชิมให้ดูสักลูกหนึ่งนะครับ พอดีผมเป็นคนชอบกินมะเขือเทศอยู่แล้วครับ นี่นะครับ
ชุดไปในร้านเลย
อืม หวานครับ หวานกรอบ อร่อยจริงๆครับ อืม นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณผู้หลงนงมากเลยนะครับ นะใครสนใจนะครับจะซื้อผลผลิตหรือว่าจะซื้อกล้าพันธุ์นะครับ แบบเป็นต้นนะฮะต้นละเจ็ดบาทนะครับ นะแบบเป็น ไอ้กระถางนะครับกระถางละสามสิบบาทแต่ถ้าเป็นถุงนะถุงถุงสีขาวแบบนี้ฮะถุงละยี่สิบห้าบาทนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ตรง ตรงด้านล่างของคลิปนะครับอันนี้อันนี้อย่างนี้
อันนี้ มาตอนนี้ นี่นะ
อ๋อ อันนี้เป็นกล้าพันธุ์ของไอ้น้อยนานะครับ
หลังพ่อไว้
แล้วกล้าพันธุ์นี่ปลูกไว้ไหน
นะ
นะกล้าของอันนี้ปลูกไว้ที่ไหน กล้าของมะเขือเทศปลูกข้างนอกอะ
ในโห
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเราไปดูต้นพันธุ์ของอันนี้นะครับโอ้ลงลงลง เนาะต้นนั้นเนาะ
อืม
อืม
นี่มันนี่เราต้อง
โอ้ เป็น เกือบครึ่งโลเลยนะ มันนี่นะมันต้องมันต้องดึงตลอดเนาะ
ต้องเอาต้องหาเกียกเออต้องเอาเกียกมาปูกัน
อืมก็มันมันล่มกันอ่ะ นี่นะครับนี่เป็นตะบองเพชรนะครับ นี่นะครับ นะต้นละสามสิบบาทนะครับ นะใครสนใจนะฮะต้องการไปปลูกนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับใช่หมดเลยนะครับ
ฮะ
ส่วนนอกจะเป็นพริกนะฮะ
เอาตีน้ำถึงนะคะ เอาไปบอกไปบอก